สวัสดีครับ อยู่กับผมตี๋เล็กสายมันครับผม ดูซิวันนี้วุ้นเส้นพาผมมาที่ไหนเอ่ย
ภาคไกลภาคไกลบอกมาเลย ภาคใต้หรือภาคตะวันออกเฉียงเหนือ
เจ้าของมาซื้อหยัง
เอาสุดค่ะโอ้แมน
โอ้ บักเงาะครับ บักเงาะ
เงาะโรงเรียนได้เนี่ย
โรงเรียนไหนแม่
เอาโลพ่อกิน
โรงเรียนไหนเนี่ย
โรงเรียนนี่ล่ะโรงเรียนใกล้ๆนี่ล่ะ
เอากรอบๆเลย
แคนดงบ่โรงเรียนแคนดง
โรงเรียนแท่นดง
เงาะมาจากไสแม่เนี่ย
จัน
จันทบุรี เงาะเมืองจันทร์นะครับ วันนี้มาขายอยู่ที่อำเภอแคนดงจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ
ใช่จ๋า
ลูกโตๆกลมๆ วุ้นเส้น เอาเงาะด้วยไหม
อะไร
เงาะ
เอา
ของโปรดของเขาก็คือ
มาสาผมนี่น่ะ
เอาด้วยหน่อยๆไหนวะ
บักทุเรียนครับ ทุเรียนเนี่ยกับเมืองจันทร์บ่แม่
ทุเรียนมีใต้กับ
ใต้
จันค่ะ
1 2 3 4นี่อันนี้จันทร์ข้างมันใต้
โอ้1 2 3 4นี่จันทร์
หานี่หาของจันทร์
หาจันทร์
นั่นใต้ตามกระตานโอ้ใต้
อ๋อ ฝั่งนี้มาจากใต้นะครับ
มันมีแต่ลูกใหญ่ๆอ่ะกรอบๆอ่ะตี
ไปละไปนั่งข้างในไปลูกไป
ลูกเบลเลอร์เลย
ถึงตอนนึงยั่งแล้วเนี่ย
ไฟขาไฟขาสระผมใช่ไหมคะ
แม่ค้าก็สวยด้วยครับ
ไฟเขาเท
เรานี่
อากาศเป็นลม
วุ้นเส้นนี่ร้านไหนแม่ค้าสวยๆนี่ต้องเข้า
มันมีแต่ลูกใหญ่เลยนะ เนี่ยดู กินได้เลย
ของเขาเอาเนื้อมัน
มันเละเขาบอกกินเขาบอกมาเขามาอันกรอบ
เต โอ้นี่มันบ่กรอบเต
ๆได้ปะ
คือทรงทุเรียนมากเลย
บ่งอเอาบ่ เอาบ่งอนำเนี่ย
เอา
เอาทองมาวุ่นเขาสิเลือกเอา
ไม่ให้เรียกพี่บอก
เลือกไม่เลือกจังไหนเนาะ
อยากจะนั่นเขียวด้วย
เคยซื้อกับพี่แกครั้งหนึ่งแต่แล้วก็ไม่ได้
เอา
คือกันเบิดได้บ่แม่
คือกันหมดเลย
มันมีแต่บักงอนมันมีบักทุเรียนมันมีบักสมดอก
อย่างนี้มึงบอกไปถามหาสมไม่สมไปเก็บถามหา นี่บอกสมไปถามหาเชอรี่อีกละ
แม่ค้าอยากเบิ่งมวยบ่
ไม่สมไปถามหา ลำไยอีกละ
เออ
นี่พูดแต่อยากให้กรอบก็มี
เพิ่นว่าแม่ค้าบอกว่าอยากเบิ่งมวย
ฮะ
เพิ่นว่าอยากเบิ่งมวย
เอาคือสีมากคือเจ้าของ
เพิ่นบอกอยากเบิ่งเขากับเจ้าของตีกันนะ
โอ้อยากเบิ่งโอ้อยากเบิ่งมวย
เออ ใจบ่ นี่ผมมัวแต่เลือกครับไม่ทันใจเขา วุ้นเส้นมากำเอากำเอาเลย บักทุเรียนกับบ่ได้ซ้ำ
มันมีแต่อันเล็กมันมีแต่อันสุกแล้ว
ฮะ อ๋อ ปาดเกือบหอด ขาดอยู่2หน่วยหอดพอดี เรียบร้อย เรียบร้อยเชิญจ้าขึ้นรถเลยจ้า ไปต่อครับ อยู่บริเวณ ทางเข้าโรงเรียนแคนดงพิทยาคม เรียบร้อยแล้วครับผมไปแล้วครับสวัสดีครับสั้นๆ